อ่าทดสอบยก ที่หนีบบล็อก สามชั้นนะฮะ
ขี่เล่นเลยทีนี้ขี่เล่นก่อนถอยหน้าถอยหลังก่อน เอ๊ะ
ทดสอบหน้างานนะฮะ
แล้วคุณเอาไปสอนคนอื่นนะ
ใช่แต่กูต้องเรียน
ทำให้ชำนาญแล้วไปสอนคนอื่นทำเลยนะ
ส่งงานร้านกิจแสงวัสดุอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ใช้งานง่ายมากฮะสนใจติดต่อได้ที่เพจที่หนีบบล็อกบายคำพันธ์เสาปูนนะฮะ
เอาวางลง
เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า หก สาม นะครับ
อันนั้นอะไรครับ
งานสวยๆครับการันตีคุณภาพ โดยยอดขายกว่าร้อยตัว ต่อปีครับ เรามีประกันโครงสร้างให้หกเดือนฮะงานทุกชิ้น ดูฮะใต้ท้องเรียบๆเลยนะฮะ ราคาเบาๆครับคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอน หรือติดตามทางช่อง YouTube ก็ได้นะฮะ เรามี การอัปเดตผลงานอยู่ตลอด โอเคฮะผ่านนะฮะ